gum cơm gum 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 gum

ตืมตืมปึ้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 มอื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 มเออไงกว่าเราจังเลยให้ก็กำพันนาเนี่ยมั้งปิ๊กปิ๊กปิ๊กจัมาลาไว้เนี่ยฮะกูเป็นพันนาใช่ไหมวะเอาเรือนไว้ กึกกึกึกึกจึกจึกจึกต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 ึกจึกตึกตึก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 อ่าเนี่ะตึกตึกนนเ่เาตึกเอาึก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 จึกจึก

ลาอึนะอันนี้สลอึกไก่ตึกสูงในนันะตอตตอสลอึกไก่ตึกเนี่ยกมก็ไมดอดเดกดอดเกุแค้นลาเอเินมันึ่งที่จุกแคง่ะีเลื่เอาเลื่อเอาเลื่อเอากิดกิดกิดกดจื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 ด

ตืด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 ปืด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 อืดปืดอืดเออแสงคำนัยต้องเสียงแมนเลยนะเสียงมิตรีเนี่ยอันนี้เป็นเสียงจำนานะดีนะนะอ่าเอาเอาคำหลอดเอาคำหลอดอ่อ ่าเกิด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 เจิดซืดซืดซืดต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 ืดปืดปืดปืดเปิดปืดปืดปืดอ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 ืด อ่าเอาคำรัตต um ้องไนะไม่ตรีในจีนน่เป็นสิ่งํำนานะตนะอาบน้นะนะนนไม่เอกหอมหลุดเจ้านะก็ไก่สละอือดอเด็กนี่ตัวนนต้งซุ่ยออกเียงเสียงยากนะกึดจอจานก็จุดดอเด็กก็ดึดตอต่อก็ตืดโบไปไม้ก็ปึดพอปลาปิดพออ่างก็อึดค็นี้จนในนหอมหลุดเจ้าเสียงไม่เอกนะเพราะเพราะหลุดจ้ามันมีเสียงยากในหอมหอมหลุดจาห้อมหลุดเสียไม่เอกมาให้จำตัวนั้น เด<ะ>็กก็พอหลดจำาเป็นสิ่งจำนาเดีเป็นสงูงเสินมตรีนะั่นนะอาก็ไก่ก็กึดจอจานก็จึดนทอดเด็กก็ดึดอตอต่อก็ตึด,ดบนบอกไปไม้ก็บึดดก็ปลาก็บึดพออ่างก็อึดงนี่ยอึดพักตัวเนั่ยน่ะเขาเดี๋ยวจะจำเส่นม,มตรีนะเพขาเอาการจำเป็นไผ่ไผ่ไตเขานะ่ะอึดอึดเนี้จีนเนไ่เป็นเมตรีไปลอวเป็นสิ่งจำนานี่มันจะสิ่งจำตัดนะอะไรกันเน,ะนาะลาวอะไรนันน่นลาวอะไรอันน โอเคอะไรเอาจกคู่ okay, อ่าม่าคูยเดีขึ้นมอนะลราว่า,า,าก็เลยเนาะโอเค <Okay. S 2> อ่าขึ้นมอไป <c oughs> มาเดี๋ยว <c oughs> เอาแทงเอาจะพูดเนี่ยันจะไหนเน่ยสังคมหันพูย <c oughs> ิง,งได้ยิมพูจะตดปองสังคมอ่านได้เว้ยอ่าหนึ่งสอ,อาอ,อ่อาใจยิงกึบกบเนี่ยจะพูดอเกึบเจว่ะเจกืบก็ไก่สลดไม่ีสัตว์ดยกลั อาเนี่สีตัวล้วนไนั่น่ะสามตัวไจะบูมีม่ลด้สามตัวสี่ตัวน่น่ะหนึ่งสองสี่การยิงไล่ยังเนึ่อมีสามตัวไยเอาแตนอนอยู่ชุดมาจํานะชุดมาจําไม่ผ่านป้าตัวสีเลองๆนะเอากาะเนี่ยน่ะนี่น่ะหันสีเหลืองอย่างนันนอ๋อหันเาแตนอนกันไล่เนี่คำอนั่งขึ

อึบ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 อ่าอ่ะก็อ่ะก็กืบกึบกืบตืบจืบจึบตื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 บตึบตึบตึบ

không ah ừm, ào, ta hai, ba, à, công khai khui nhịp à, mình tao sai mình để đi oh, à, à, lén à, uh, à, à, à. <laughs> <m Brooklyn. cười> ba, Ao, aleon, aleon, aleon. à, oblion, à, lén, à, lén, à, à, tham luận tui cho mình, à, à,

เมื่อไหรสละอือได้เสียงก้อนนะเมื่อไหรสละอือก็ไก่งงูอ่านว่ากึ่งก็ไม่สละอืองอ่อ่านว่ากึ่งเลยนะเสียงมันจะยาวนี่ยนะเสียงมันจะยาวนะกึ่งนี่นะทำดีนะกึ่งกึ่งเสียงอีเพิ่มอีกนะอ่าคำหลอดจังปเลยหลอดว่าอ่าว่าอ่าว่ากึ่ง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 จึ่งจึ่งจึ่ง

จึ video. ้งก็เด็กอ่าดึงอ่าต่อต่อก็ตึงนี่นะก็ปลาแล้วก็บึ้งก็ปลาก็ปึ้งก็อ่างก็อึ้งนี่นะเอาวตารอึ้งในรูปคำเราเล้วอึ้ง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 เนี่ยเนสียงไม่ทั่วเนี่ยนะค่อยไม่ตีเนี่ยตีว่าไว้ๆนะเสียงไปกันอย่างก็เรีว่าไว้อึ้งเนี่ยนะอึ้งอ่าอ่าอ่านไปเนี่ยอ่า

Turn, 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 turn ออาสง้ามอ่ะเอ่าปิดปิดจำลาลอยเปิดจำลาไอนะเปิดจำลาจลาหน้าหายกอนนั้นหูตันหูตันเอาอัอ่ะหนึ <Than> ่งสองสามอ่ะกึนตืึนตกึนกึนกึนืึนืึนืึนตืนนื้นนืึนืนตืนน ปืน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 อื้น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 อืนอ่าตัวนี้เขาเจอนำนะอันนี้เป็นเสียงย่านะต้อเต่าสละต้อเต่าสลัอือไม่เอกนอนรูตื่นนั่นแหละตื่นนอนคุณนั่นตื่นนอนตื่นนอนใจตัวนั่นนะต้อเต่าสละอือนอนหนูไม่เอกตื่นนั่นนั่นแหละตัวนั่นนะตื่นพอปลาสละอือนอนหนู้นี่น อันว่าปืนนี่นะปืนก็กล้ามตัก็กองนั่นน่ะปืนเนี่ยกองนั่นัวนั้นนะอื่นนี่นี่ยอ้ออ่างสละอื่นนอกหนูไม่เอกอื่นเนี่ยเนี่ยพาก็ว่ากึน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 จึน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  ตื่นตื่นตื <iento> no so ja ่น um ตื่นปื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 นนอื้ออื้นอื้นอื้นอื่ออืาออืกออื้อื้องเ้อยง้องน้นอื้ออื้ออือ่า้อสียอเส้ยงื้ออื้ออื้้ออ้อ้ออ้ sinh nắng simon sinh sĩ yang. sinh tham binh, à Nên giao goom, goom, với nó là thầm với nó. cơm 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 goom, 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 Boom, boom, ươm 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 boom, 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 à ươm Đương, đương, đương. B b upside, boom spell, boom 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 um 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 boom ปื้ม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 ปมม้อืมมม้มื้มน้ื like no ่มนน้้้้้

อะไรไหนขั้นหลอดอะไรอ่อขั้นหลอดอะไรเนาะเอาเอาเอาเลื่อนเอาเลื่อนว้าเอาเลื่อนหน่อยกึบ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 

cung à cung à sang khăm lời nên à cung à nó cung này nè có cái sờ là u ngon ăn à cung này nè hay sờ là u nó có chân có phải tay có chân tít tít 1 sen này nè ngon u có ngáp chân này nè có à nó có cái sờ là u ngon u à nó cung à lớn à ăn à. cung Trung, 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 trung